โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมอาร์มนะครับแล้วก็อยู่เกม All Star Tower Defense นะครับผมห่างหายจากเกมนี้ไปนานมาก นะครับผมก็คลิปนี้มาแล้วนะฮะด้วยรหัสใหม่ของเรา นั่นเองนะครับผมซึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอันนี้คือผมเพิ่งเล่นนะครับถามว่าทำไมเวล10เลยเพราะว่ามันสอนผมใช่ไหมสอนผมเล่น1ด่านนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ มันบอกพื้นที่เก็บไม่เพียงพออ่ะ น่าจะพอแล้วแหละโอเคก็คือว่ามันสอนผมเล่นแล้วคือเล่นตาหนึ่งมันเวล10เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอยากได้คูลาปิก้านะครับผม ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันว่าจะได้ไหมผมสุ่มไปแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อัดให้ดูนะครับข้ามไปเลย นะตัวแบบนี้แบบเกลือแน่นอน อ้าว คือผมกดรัวๆไม่ได้วะแมปแม่งไม่โหลด เน็ตกากนั่นแหละ ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่า มัน แบบ ตัวมันมากากมาก เรามีอยู่110ใช่ไหม ตอนนี้เรามีอยู่ฟรีเซอร์นะครับมีประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ใช่ ไม่ฟรีหรอ ส่งฟรีว่ะ ฟรีดีไหม โอ้ไม่ดีครับข้ามเลย อยากได้มากๆเพราะว่าเป็นตัวที่ผมชอบมาแล้วจังหวะนี้ ตัวนี้แหละที่แบบว่าดีนะฮะ ผมทองด้วยโอเค มาตัวแรก กาละ ลูฟี่ แล้วก็ พิกโกโล นี่คือ จบแล้วใช่ไหมมันได้5ดาวแล้ว ยังมันยังมีเอ้ยรอ ไม่รู้ว่ารอดีไหมนะเฮ้ยเมทัลไนท์ โอ้ my god เมทัลไนท์ ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเฮ้ยหนวดดำ เฮ้ยเด็กกูผมม่วง ทุกคนเด็กกูผมม่วงคือแบบ ตลกผมรู้แล้วทำไมมันถึงผมสีม่วงเพราะว่า A Adventure AA เนี่ยก็คือ มันโดนลิขสิทธิ์เรื่องไมโลนะครับ ออสตาก็เลยกลัว ก็เลยแบบยังไงอะแบบเปลี่ยนสีผมซะเลยนี่ ก็โคตรฮาจริงฮาจริง โอเคมาเรายังมีโอกาสลุ้นอยู่ กุลาปีก็เอ้ยนวดดำอีกแล้ว ไม่เป็นไรยังมีโอกาสลูฟี่ ฮาจริง ไมโลแม่งฮาจริง ไอ้โคตรฮาเลย โซโล เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครวะ ไม่ได้หน้าตู้เลย แป๊บนึงนะพิมพ์บอกเพื่อนก่อน อันนี้คือผมเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ได้หน้าตู้เลย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย Roblox Extreme คูณ2นะครับ น่าจะได้แค่คูณ2คูณ3ต้องเติมนั่นเอง ซึ่งมอนน่าจะมาจากทางนี้นะครับ เราขอวางเมทรอนไนเตอร์ นี่วางไปเลย นะครับ เลือดเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 300นะครับ เราตี1,000มีเมทัลไนท์แม่งตึงจัด ไอ้เหี้ยแม่งเวอร์มาก ทุกคน แม่งเวอร์จริง นี่แม่งแค่วางเริ่มต้น 12,000 นะดูเมทัลไนท์ผมวางเริ่มต้น1,000เวอร์จังนะ หรือมันอัพเวลวะ อาจจะอัพเวลก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ เดี๋ยววางเซเวอร์ก่อน เอ้าไอ้หลุด แม่งหลุด เดี๋ยว เฮ้ยมันหลุด ผมวางไม่ได้อ่ะตังค์ไม่พอ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ โอเค ตัวนี้ไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ 500เอง เดี๋ยวผมอัพตังค์ก่อน นี่ผมจะไม่ไหวแล้วเนี่ยด่านแรก ไหวสิไหว แม่งได้เจนอสอะมันได้แบบตัวดีๆหมดเลยอะทุกคน แล้วดูผมดิ ได้ตัวอะไรมาไม่รู้ ได้รอมาเงี้ย ไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยอะทุกคน ดวงแย่จัด ต่อไปเป็นอะไรอะหัวใจวาย คืออะไรวะ หัวใจวาย คืออะไรไม่รู้ครับ ลองกดไป อ๋อ เหมือนแบบ คืออะไรวะ ต่อไปเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนนี่คือยังไง มันจะเปลี่ยนยังไง อ๋อ ผมจำได้แล้ว รอมันสามารถย้ายจากตัวข้างหลังเนี่ยไปได้นั่นเองนะครับ ดูเพื่อนผมนี่ไม่ทำ damage ไป12 ล้าน โอ้ my god โกงจริง ได้อะไร ผมม่วงไม่เอาอ่ะ คือผมว่านะ มันรู้สึกเริ่มต้นแล้วมันแบบเล่นง่ายเกินไปอะผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ จริงๆนะ มาทุกคนรอบนี้ผมว่าเรามาเล่นอินกันดีกว่า นะครับ มาเล่นอินกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาตัว ที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยดูแววแล้วมันน่าจะดีนะ ดูดิ อ๋อ นี่มันเป็นหุ่นยนต์ผมจำได้ โอ้โห ใช้เงิน 45,000 แล้วชาติไหนผมจะได้ครับเนี่ย แล้วก็ผมว่าเซเวอร์น่าจะดีกว่า นี่เห็นไหม ดีกว่านะครับ งั้นเอาเซเวอร์ไปเนาะ ส่วนไอ้ตัวนี้หรอ 2,000 อันนี้มันเป็นตัว support ใช่ไหมเรามีตัว support แล้ว ตัวเงินแล้ว แล้วก็ตัว damage แล้ว แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะ ถ้างั้น ตัวนี้ก็โกงนะ ผมจำได้นะครับ ตัวนี้หรอ ตัวไหนดี ตัวนี้ผมอยากลองอยู่เหมือนกันนะ แต่ดู stat แล้วแม่งกากมาก ฟีเซอร์ก็กาก กากหมด จริง ตัวนี้ผมอยากลองว่ะ หรือเมทัลไนดีกว่า เอ้ย ไม่ ผมว่า เมทัลไนไม่ดี เดี๋ยวเราถอด แต่เราจะเอาเป็น ไอ้นี่ไปนะครับ โอเค แล้วก็จะอัพตัว damage สักอย่าง ตัวนี้ อะไรวะ ไม่รู้ว่าเงินจะพอไหม พอแหละ เนาะ พอ ถ้าเป็นอินนะ พออยู่แล้ว อัพตัวนี้หน่อยละกัน เอาไปเลยขายทิ้งครับ ขายทิ้ง ไอ้ขนอไม่ อันนี้ไม่อะ 13 เวลเอง ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราไป infinity กัน ทุกคน รอบนี้เน็ตไม่หลุดละ คูณ2ไปเลยจ้า นะครับ มันมาจากทางสายฟ้า น่าจะทางนี้นะครับ โอเค ปกติไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมว่า ระวังตัวนี้ไปก่อนก็ได้มั้งนะครับ โอเค วางไปเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยวางตังเนาะ เผื่อแม่งหลุด โอเค มาดูสิว่าเริ่มต้นมันเท่าไหร่เอ่ย 41 โอ้ย ชิวๆ เราได้แค่คูณ2เนาะ โอเค นี่ อันนี้คูณ2แล้วเนี่ย มันช้าจังวะ มาแหละ ไว เฮ้ย อ๋อ ตกใจ ตกใจหมดเลย ใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ย มันจะตายเลยนะครับผม ตอนนี้มันต้องแบบรอ skill อะกว่าจะตายก็คือแบบ เห็นไหมเนี่ยมันเดินไปแล้วแต่เริ่มเหลือศูนย์นะ เนี่ย โอเคนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปได้กี่ wave แต่ว่าผมว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าเรามีตัวนี้อยู่ ตัวนี้ damage แรงมากนะครับ ใช่หรอวะ ไม่รู้ แต่ก็น่าจะแรงแหละนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้แรงกว่าว่ะ ไม่หลุดนะ โอเค เสียวเสียว แต่เดี๋ยวเราวางตังก่อนละกันนะครับ เอาแบบให้มันรวยๆไปเลย เฮ้ยทุกคน มีตัวหลุด มีตัวหลุด ตรงนี้ตัวหลุด มัน ตอนนี้เลือดฐานผมมีเท่าไหร่ 200หรอ ตัวเนี้ย ให้มันเข้าไปเถอะ ให้มัน โอเค ให้มันเข้าไปเถอะ เดี๋ยววางตัวนี้ช่วยแล้วกัน โอ้โห แล้วแม่ง วงแม่งแคบ แคบจัดเลย เดี๋ยวเราอัพตังก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องการ เงินด่วนๆ โอเค จากนั้น อัพรอ โอเค ให้มัน กว้างนิดนึงนะครับ อัพตังต่อ อัพตังต่อ บอกเลยว่าไวมากนะครับ ไอตัวเมื่อกี้แม่งไวมาก โคตรซิ่งอ่ะ มาแล้ว ไอตัวนู้น น่าจะได้อยู่นะ ถ้าอีกคันนึง เดี๋ยวเราเอาตังค์ให้ หมดก่อนละกันนะครับ ทุกคนทำไมตัวนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์วะ ทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์ไว้ตัวเนี้ย หมัดล่องหนเหรอ skill ล่องหน โอเค มีมือหนึ่งแล้ว บอกเลยว่ารวยมาก โอเค ไม่หลุด แม่ง ทำให้เสียวตลอดเลย โอเค ตอนนี้ก็อัพตันไปได้หลายตัวแล้วนะครับ โอเค น่าจะอัพตันหมดแล้ว น่าจะอัพตันได้หมดแหละ เรียบร้อยแล้วคันหนึ่ง โอเค ตันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาอัพรอนะครับ ให้ตัน เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ นอกนั้นก็ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมคิดว่าเราอยากอัพให้มันตันให้หมดก่อน แล้วก็ ค่อยมาวางตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพให้หมดก่อนละกัน เนาะ น่าจะนานอยู่นะครับ
ทุกคนครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ใช่แล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงที่สุดของแมปนี้ นั่นเองฮะ ซึ่งผมไม่คิดว่าแม่งจะขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายแม่งขึ้นมาได้เฉยเลยนะ ตอนนี้เราก็อัพตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วู้ เป็นไง โอ้โห ไม่ตายด้วย แล้วตอนนี้เราอัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อัพหมดทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่วางหุ่นยนต์แล้วนะครับ นี่หุ่นยนต์ โอเค เราจะวางไว้ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเริ่มต้น 3,000 นะครับผม ซึ่ง น้อยอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่ามากนะ อัพขั้นต่อไป 10,000 นะครับผม แล้วก็ใช้เงิน 5,300 ว้าว ต่อไปนะครับ ใช้ damage 7,000 ใช้เงิน 20,000 ต่อไปเนี่ย 9,000 damage 9,000 นะ ใช้เงิน 20,000 โอเค ต่อไป damage 10,000 ใช้เงิน 20,000 ครับ ต่อไป 14,000 ใช้เงิน 25,000 เรียบร้อยตันแล้ว damage 14,000 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรกาก ไอตัวนี้ยังใส่อันนึงเลยนะ คือตัวนี้มัน ผมว่ามันเท่เฉยเว้ย เนี่ยเราเรียกหุ่นยนต์มาครับ มันเท่จริงนะเว้ย แต่ damage น้อยมาก แล้วก็จะมีแบบพวกซูซานโอวะที่มันสามารถขี่ได้ แล้วมีอะไรอีกปะผมไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่าเราก็อุ๊ย เป็นหน้าจอแบบนี้เหรอ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า อะไรนะ เฮ้ยหุ่นยนต์เท่ว่ะ เท่จริง ผมมีไฟฟ้านี่เราสามารถฟันได้ แต่ว่าตอนนี้ผมว่ายังไม่จำเป็นเว้ย เพราะว่า เรายังแบบ easy อยู่เลยอ่ะ ดูดิ ตอนนี้เราโจมตี 100,000 นะ แบบเยอะมาก เยอะจริงๆ โอเค คือมันไม่มีอะไรนอกจากที่แบบ ต้องรอเว้ย ดูดิ คือมันแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ หุ่นยนต์ไว้แอคไงเอาไว้ทำปกคลิปเว้ย อย่างเงี้ย โอ้ มันตึงแล้วเนี่ย ตอนนี้มันหลุดมาถึงตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเอฟเฟกต์รอนี่คือแบบ โอ้ my god เราจะเปลี่ยนไปเลยทิศทางจังหวะนี้ ไม่นะ ไม่ เรียบร้อย มันหลุดมาถึงตอนนี้ มันไม่ไวมากทุกคน ไวจริงนะ EP 2 อันเดียวเองเหรอ อ๋ออีกอันนึงโอเค เราได้กี่อันวะเนี่ย ไม่รู้ น่าจะได้เยอะอยู่ เราทำไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ อ้าว ไม่ได้ดู ตอนนี้ ทำได้ damage 431 ล้านนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะ เยอะอยู่ นะ แล้วก็ wave น่าจะ 60 กว่าเกือบ 70 นะครับ ประมาณนั้น เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจู้